หลั่งนอกกับยาคุมฉุกเฉินอันไหนเสี่ยงท้องมากกว่ากันคะ
การหลั่งภายนอกเสี่ยงท้องมากกว่า เพราะว่าระหว่างที่เรามีกิจกรรมกันเนี่ยนะครับผู้ชายเนี่ยมีปัญหาอยู่2อย่าง ผู้ชายวัยรุ่นนะน้องๆคิดตามผมไปนะผู้ชายวัยรุ่นนะ ผู้ชายวัยรุ่นส่วนใหญ่ชักช้า แต่หลั่งเร็วแต่ระหว่างที่ชักช้ามันก็หลั่งออกมาแล้วใช่ไหม ก็เลยการเร็วมันก็ท้องขณะที่ผู้ชายมีกิจกรรมมันจะมีน้ำหล่อลื่นออกมาจากของเขาเหมือนกันน้ำหล่อลื่นที่ออกมาบางครั้งมีตัวอสุจิว่ายผ่านออกมาด้วยแล้วถ้าเจอกับผู้หญิงอีวันตกไข่พอดีก็ปิ้งเพราะฉะนั้นหลั่งภายนอกก็คือไม่ปลอดภัยแต่ก็สนุกดีโอเคนะ โอเค เพราะมันเป็นการฝึกอยู่ว่าเฮ้ยทันไม่ทันว่าทันไม่ทันว่าทันไม่ทันว่าและสุดท้ายไม่ทัน ส่วนยาคุมกำเนิดฉุกเฉินกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะปรับทำให้ระบบอวัยวะเจริญพันธุ์นั้นไม่เหมาะสมที่ตัวอ่อนจะฝังตัว นะถ้าเกิดโชคดีเราเป็นคนที่ใช้แล้วมันออกฤทธิ์ดีเราก็ไม่ท้องแต่ถ้าใช้ฤทธิ์แล้วออกไม่ดีนะครับท้องทั้งนั้นสำหรับน้องๆวัยรุ่นครับท่องในใจเลย no condom no sex นะครับเพราะป้องกันทั้งตั้งท้องและป้องกันทั้งโรคติดต่อครับอย่าฝันว่ารังภายนอกหรือยาคุมฉุกเฉินจะช่วยไม่ช่วยหรอกครับ
รักคืออะไร